เวลาเราจะขึ้นจะลงมันจะได้ง่ายนะครับ นี่เปิด แต่วันนี้เราจะลองมาขับที่ หน้างานจริงดูนะครับ ไอ้รถตัดหญ้านั่งขับแบบ Zero turn ของเรานะครับอัปเกรดตรงนี้คันโยกบังคับนะครับ นะ เวลาเราจะขึ้นจะลงมันจะได้ง่ายนะครับ นี่เปิดปึ๊บขึ้นลงแล้วผมติดคันเร่งไว้ตรงนี้ จริงมันจะติดคันเร่งตรงนี้แต่ ขับออกมา <laughs> มัน มัน สองกิโลอ่ะกิโลกว่า มันหักเชื่อมไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยหักตัวตึงหักนะครับจริงคืออย่างนี้เวลาเร่งก็คือ โยกนี้แล้วมันก็จะเร่ง เวลากดเข้าหาตัวมันจะเร่งนะครับนะฮะ แล้วก็ตรงล้อล้อเราใส่เป็นแบบนี้นะ เวลามันตกหลุมใช่ไหม พื้นต่างระดับเนี่ยล้ออีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเคลื่อนได้ ก็จะโยกแต่ทีนี้ลูกปืนล้อเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ว่าผมเอา ล้อเก่ามาใช้ นะ แต่เดี๋ยวสั่งอะไหล่มาแล้วแล้วก็ระหว่างรอ อ่า งานจากโรงกลึงที่เป็นชุดเพลาตัดนะครับ เราจะมาลอง ทดสอบขับกันดูนะครับ ว่าจะเป็นไงนี่ยังไม่ได้ต่อสายพาน เพลาตัดมานะครับ แต่เอา ตัว ชุดใบตัดเนี่ยมาใส่เพื่อจะถ่วงน้ำหนัก ใส่น้ำหนักครบทุกอย่างแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะขับไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวโครงรถก็ยังไม่เสร็จก็จะต้องมี ที่กั้นข้างหลังออกมาตรงนี้ ก็เดี๋ยวใส่อะไรเสร็จก็จะเก็บรายละเอียดอ่าแล้วก็ดีไซน์ให้มันสวยๆนะครับ แต่วันนี้เราจะลองมาขับที่ หน้างานจริงดูนะครับ ว่าเราจะสามารถควบคุมรถได้ดั่งใจเราหรือเปล่านะครับ นี่แปลงองุ่นที่กล่าวว่าเดี๋ยวจะทำรถเสร็จแล้วจะเอามาตัดหญ้า <laughs> ยังไม่ได้ตัดสักทีนะครับ รถยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาขับดูว่า เราจะสามารถวิ่งเข้าตามพื้นตรงนี้มีหญ้าหนามันจะไปไหวไหมแล้วก็เข้าตามซอกตามอะไรเงี้ยจะควบคุมได้ดั่งใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ นะคลิปนี้เรามาอัปเดตกัน นะมาอัปเดตดูว่า เป็นยังไงนะครับ นะฮะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะปิดให้หมดนะครับปิดแล้วก็ทำแบบถอดได้นะครับเวลาซ่อมบำรุงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตัวนี้จะใช้ขับใบตัดด้วยนะครับ ฟุ๊บไปตรงนู้นนะฮะ สายพานนะครับ เป็นระบบสายพานบวกโซ่นะครับ เรามาดูว่าการควบคุมเนี่ยมันจะ อ่าได้ อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า นะ